สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับในเกม ฮีโร่ ออฟ นิวเวิท หรือว่าเกมฮอนนั่นเองอะซึ่งวันนี้ผมมาเล่นเป็นฮีโร่ที่แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีคนเล่นอย่าง Electrician เลยนะหรือว่าตัวสายฟ้านั่นเองนะ เท่มากนะวันนี้มาในร่างอวตาร royal armor osiris นั่นเองฮะนี่ ซึ่ง Osiris นี่ก็เป็นเทพ หนึ่งในเทพของ ตำนานไอยาคุปนะหรือว่าพวกอียิปต์นั่นแหละ ใครที่เคยเล่นการ์ดยูกิก็น่าจะพอรู้ดีว่า โอซิริสที่มีสองปากจะเป็นยังไงแต่มันคนละอย่างอะนะโอซิริสจริงๆนี่เป็นเทพอะ ซึ่งมีคนนับถือเยอะนะโอซิริสตัวนี้นี่ลองมาดูนะว่าจะเป็นยังไงนะถ้าใครอยากรู้ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เพิ่มก็ลองไป search Google ได้ว่าตำนานไอยาคูปะพวกลาโอซิริสออรัสไอซิสอะไรพวกนี้ฮะมาเข้าเรื่องดีกว่านะ <coughs> ผมจะเจอใครวะเนี่ย สำหรับ skill นี่ผมจะเป็น skill 3นำฮะเพราะว่ามันสามารถสร้าง damage ได้เยอะ skill 2นี่คือการสร้างเกราะขึ้นมาแล้วก็ทำ damage ตอนที่เราเดินเข้าไปประชิดศัตรูซึ่งค่อยๆทำ damage นะ ถือว่าดีมากๆเลยนะแต่ว่า เราต้อง mana เยอะจริงๆนะมันถึงจะช่วยได้ไม่งั้น mana เราหมดไวมากนะถ้าเปิดเกราะเพราะว่าแค่ค่าจ่าย cost ก็ 20%แล้วอะจ่าย cost ในการใช้ skill 2อะ ถือว่าเยอะนะโอ้แล้ว lag ฮะแล้วเจอ Monkey King ฮะ ขอเป็น skill 3กับ skill 1ก่อนนะ <coughs> skill 1ผมจะไม่รีบเอาไว้เยอะเอาแค่1พอนะ แค่แบบพอหยุดอีกฝ่ายได้ก็พออะ รู้สึกว่าแอนิเมชันตีมันจะช้ามากเลยอะ แต่มันตีแรงอยู่นะนี่ฮะตัว skill 3เลยเห็นไหมมัน burn mana ได้รุนแรงมากอะโหดมากๆเลยนะ skill 3ของ Electrician นะนี่แล้วก็ออกเป็นขวดมาแล้ว โอเคที่เลเวล4ผมจะเป็น skill 2อะไว้ เปิดเกราะอะไรสักเล็กน้อยฮะแล้วก็ skill 3เนี่ยฮะเห็นไหม mana Monkey ลดควบเลย แล้วผมได้การดูด mana คืนมาได้ฮะ very โหดเลยฮะ นี่ฮะอ้าวใช้ไม่ได้นี่หว่า อ๋อจะเดินไปแล้วหน่อยเอ้า แล้วเหมือนจะมีการแลกกันนะและโอ้โหเหมือนจะระยะมันใกล้โคตรๆเลยนะ ไม่โดนหรือว่าต้องเห็นตัวหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะหรือว่าไม่เห็นตัวก็ใช้ได้แล้วอะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นมันเท่าไหร่อะสำหรับ Electrician นะ ถ้าเราใช้แล้ว ใช้กับ unit เยอะๆจะดีที่สุดนะโอ้แล้ว lag มากเลยตอนนี้นี่ฮะ skill 3ไปเลย นี่ฮะ mana เราแทบไม่ลดเลยนะถึงแม้ว่าเราจะใช้ skill ไปอะ เพราะมันดูด mana จากศัตรูรอบข้างได้นั่นเอง แต่เอาจริงๆมันเล่นคนเดียวเล่นยากอะเล่นแบบไล่แก๊งคนเดียวมันทำยากต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมสูงมากๆนะรู้สึกว่า ช้างจะตัด rune ไปแล้ว ซึ่งผมมันเก่งมากนะ Electrician อะ ก็ลองไปหัดเล่นกันดูได้อะ นี่เดินขึ้นมาประจันหน้าไปเลย ทำไมตะกี้ผมใช้ไม่โดนวะรู้สึกว่ามันก็ไม่ไกลนะไม่ใกล้นะสำหรับ skill 3แต่มันใช้ไม่โดนผมก็งงเว้ย เนี่ยแรงมากเลย
Spring will come again.
รออีกทีนึงน่าจะฆ่าได้ละ
I will.
โอเคแล้วก็ซื้อเป็นบูทรองเท้ามา จะได้หรือเปล่าจะฆ่าได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องลองดูนะแล้ว skill 2เดินตาม skill 2เดินตาม ตายไปอ่ะเอ้ย skill 2ทำไมไม่ทำ damage วะ ผมงงนะปิดไว้ก่อนดีกว่า หรือว่าตะกี้ไม่ได้ใช้แน่เลย ผมว่าตะกี้ไม่ได้ใช้แล้วผมไปกด mana ฟรี โห อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือกำลังใช้อยู่หรือเปล่า งงฮะอ๋อ ผมเข้าใจแล้วนะคือมันกดทีนึงจะเห็นเป็นนี่ฮะเป็นโล่อย่างนี้นะ คือกดแค่ทีเดียวก็พอแล้วอะ ถ้าโดน damage mana มันจะค่อยๆลดไปเองฮะ เนี่ยกดอีกทีก็ไม่มีความหมายแล้ว คือมันอยู่ได้ทั้งหมด10วิใช่ไหม โอเคผมเข้าใจแล้วนะ โอเคฮะโอเคตะกี้ผิดสูตรไปหน่อย ก็คือกดแค่ทีเดียวก็พอแล้ว รู้สึกว่ามันจะสร้างยังไงวะ มันจะสร้างรวมๆเลยหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองใช้กันดูวะ อาจจะงงไปสักนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยฮะ โอเค skill ulti นี้ก็สามารถลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของอีกฝ่ายได้แล้วก็ สามารถเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราแล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้มันยังไงฮะเดี๋ยวลองใช้ skill 2นะ ผมไม่รู้นะว่ามันอ๋อนี่ฮะเห็นไหม damage มันลดฮะ damage ลดเรื่อยๆนะจริงๆด้วยจริงๆด้วยโอเคเข้าใจละ โอ้แล้วช้างตีอีกทีนิมโฟล่าไปหวันนะ โอเคได้เป็น rune แยกข้างมา แล้วยังไงฮะมังกี้คิง ผมมีหวาดมาด้วยนะมังกี้คิงตัวนี้นี่ฮะ skill 2ไปเลย skill 3ไปเลย แรงมากฮะจะเห็นได้เลยนะว่า เฮ้ยเฮ้ย แล้วทำไมมันเจ็บอย่างนี้เนี่ย นี่ฮะ skill เฮ้ยเฮ้ย โอเคฮะมังกี้แหลมมา แหลมผมงงนะทำไมเกาะผมหายไปไวจังวะ แล้วผมทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะว่ามันจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆอะ ผมงงอะค่อนข้างงงกับ skill Electrician ตัวนี้มากนะ แล้วผมก็จะเป็น skill 2ต่อเนื่องมาเลยฮะเพราะมันทำ damage ได้แรงอะ skill 1มัน เหมือนเป็นการเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเกินไปอะผมไม่ ค่อยชอบเท่าไหร่นะ โอเค แล้วผมก็จอก item ชิ้นแรกเป็นนี่เลยฮะ รี mana เพราะ mana มันใช้ค่อนข้างเยอะไหนจะหลบเกราะไหนจะใช้เพิ่มเกราะไหนจะใช้ skill 3ไหนจะใช้ ulti ไหนจะใช้ skill 1นะ ซึ่งมันลดเยอะมากนะ
Overcome death itself.
โอเคขาดอีกประมาณกี่บาทว่า10 บาทละเรากลับบ้านไปก็น่าจะได้พอดีนะ โอเคกลับไปรีเอ้ยผมไม่กลับดีกว่าวะ มาดู rune ดีกว่า นี่ฮะออกมาเลยอ่ะไม่ใช่นี้อีกอัน
The world lives.
แต่ใครหลายคนก็อาจจะออกเป็นโล่บล็อกอะไรอย่างนี้ได้อะกันเวทอะไรพวกนี้ จะได้เพิ่มความถึกให้ตัวเองได้แล้วเป็น double damage อะ rune ผมโดนมังกี้ combo เดียวจะตายไหมเนี่ย
Have no fear.
รอของมาส่งก่อนนะจะได้มี mana เยอะนะ นี่ mana 800เลยเดียว ulti นี่ cooldown แค่12วิแล้วก็ใช้ได้4วิอะ แล้วมังกี้ไปล่างอะ ยังไงดี
ศัตรูกำลังไปเลนล่าง ศัตรูหายไป
โอ้โห creep ไปสกิดแล้วสินะ นี่ปุ๊บ
ระวัง
skill 2ไปเลยฮะ โอเค เราจะบวกเลนไหนได้หรือเปล่าตอนนี้นะ อ๋อรู้สึกว่า skill 3ยังไงวะผมงงผมเริ่มงงแล้วเนี่ยนะ ทำไมตะกี้มันขึ้นเป็นนั่นแต่ผมไม่ได้ใช้ skill เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวลองไปด้วยกันนะพร้อมๆกันนั่นแหละ บวกได้หรือเปล่า creep เดินมาพอดีนะตอนนี้ creep เดินมาพอดีอะนั่นเนี้ยเป๊ะเลย เนี่ยจับไว้ก่อนนะ โหแล้วยังไงดีเนี่ยโอ้โหโดน stun นิมโฟล่าเข้าไป รอดยากแล้วรอดยากแล้วจ้ะ แล้ว ulti ลดความเร็วไปฮะแล้วก็วิ่งตามไปเลยยังไงดีจะตายเองหรือเปล่าวะเหมือนจะตายเองฮะอย่างนี้ตายเองแน่นอน ตายเองแน่นอนนะอย่างนี้โอ้โหไม่โดนนะแล้วเดวเลอร์วิ่งมา โอ้โหแล้วเดวเลอร์หิวเข้าไปอะ ก็เลยตายไปตาม step อะไม่น่าเข้านะจริงๆเดวเลอร์นะพูดถึงเดวเลอร์ เพราะผมเข้าได้ไม่ตายอยู่แล้ว <coughs> แล้วยังไงฮะน่าจะรอดยากครับมังกี้คิงตัวนี้นะ แต่ผมก็ยังงงอะ skill 2มันอยู่ดี นี่ฮะอ๋อถ้า skill 3แล้วมันจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ในไอ้เกาะสี ส้มๆมันคือการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ฮะส่วนไอ้เกาะสีฟ้านี่คือ การที่เราใช้ mana มาเป็นเกาะนั่นเองฮะเข้าใจละอันนี้เข้าใจจริงๆละไม่ได้เข้าใจแบบงงๆอะ เข้าใจแบบแจ่มแจ้งบรรลุละ ใช้คำว่าบรรลุก็เลยทีเดียวแล้วจะตายไหมเนี่ย นี่ฮะเห็นไหมแล้วมันจะทำ damage โดยรอบไปนะ ปุ๊บเนี่ย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
นี่เนี่ยเต็มเลย skill 1มันเหมือนต้องใช้ตัวเองเข้าไปอ่ะซึ่งมันเสี่ยงมากเลยอะ ถึงแม้ว่ามันจะทำ damage ได้เยอะก็ตามแต่ว่า เราจะขยับไม่ได้ในช่วงนาทีนั้นแต่ว่าแค่โดน stun ก็หายแล้วอะ โดน stun โดนอะไรสักอย่างหนึ่งก็หายแล้วฮะมันไม่ค่อยคุ้มนะ โอเคแล้วผมก็จอกเป็นรองเท้ากดนะจะได้วิ่งไป gank เร็วๆแล้วยังไงต่อ บวกกันนะ เป็นช้างกับ เบเฮมอสแล้วยังไงเบเฮมอสไม่ ulti ไหมไม่มี mana ผมต้องซื้อ warp ลงไปแล้วล่ะแต่ warp ลงไปจะทันหรือเปล่า ว่าจะรอซื้อไอ้นี่สักหน่อยอะแต่ มันไม่ทันแล้วจริงๆอะแล้วช้างเดินตามไป ผมจะใส่ skill 3ให้ ulti ให้ช้างช้างโดนไหมไม่โดนนะแต่อีกทีนึง โอเคอะ ได้ไปละรี mana ให้ช้างสักหน่อยนึง โอ้โหตะกี้ไปลังเลว่าจะซื้อรองเท้าดีหรือว่าจะซื้อ warp ดีผมเลยทำให้ warp ช้าลงไปนิดนึงอะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้ตัดสินใจพลาดอีกแล้วโอเค ได้รองเท้ากดมาแล้วจะได้วิ่งตามได้ไวๆนะ <coughs> เนี่ย skill 2ก็อยู่ได้ประมาณ12วิใช่ไหมทำ damage ก็60หน่วยต่อวิก็600หน่วยอะ combo skill 3ไปก็ประมาณ880อะถ้าเลือดอีกฝ่ายนี่ ต่ำกว่าสักประมาณ800นี่ก็น่าจะตายชัวร์ๆถ้าหากลบเกาะเวทแล้วนะ ก็การคำนวณ damage ที่เราจะทำต่ออีกฝ่ายได้ก็เป็นเรื่องที่ดีพอสมควรแล้วแต่ได้ไม่เข้าไปแล้วเอ้ยทำไม damage ไม่พออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองกะ damage skill ไว้คร่าวๆดูวะ โอเครู้สึกว่าจะออก คาถาฟ้าได้นะจะทำให้ ได้อีก2ตัวใกล้ๆอะจะดีหรือเปล่าวะ ถ้ามันลด cooldown นี่มันดีนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันลด cooldown หรือเปล่าแล้วจะกล้าลงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม่กล้าลงอะ ว่าผมต้องไปพก warp ไว้ก่อนแล้วล่ะตอนนี้พี่เฮมอสรู้สึกว่าจะมี PK มาแล้วอะนี่ซื้อ warp ไปเลย <coughs> ตอนนี้ก็ค่อนข้างสูสีสถานการณ์นะแต่ว่าเลเวลฝั่งเราเยอะกว่าเขาเยอะอะ โอเค
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ก็รี mana ให้เพื่อนสักหน่อยนึงอะ
I hear you.
แล้วก็
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ลองเดินเข้าไปหาในป่าดูเผื่อเจอใครสักคนหนึ่งละเป็นมังกี้คิงเจ้าเก่าของเรานั่นเองอะ ซึ่งจะฆ่ายังไงล่ะประเด็น
I hear you.
ขอ skill 1ไปก่อนนะนี่ ต้องรีบละ skill 2และ ulti อะโอเค skill 2และ skill 3ไม่ใช่ ulti สิ เหมือนผมจะไม่ได้ใช้ ulti หรือว่าใช้แล้ว cooldown มันไวมากนะแค่8วิก็ใช้ได้อีกทีแล้วจะบวกได้หรือเปล่าวะตอนนี้ ต้องให้ช้างเข้าไปก่อนแล้วเหมือนจะเพื่อนจะโดนก่อนละแล้วผมจะเข้าไปช่วยทัน ท่วงทีหรือเปล่านะจังหวะนี้ เนี่ย
ระวัง
skill 2ไปเพิ่มเกาะไว้ยังไงดี ไงดีรี mana ให้เพื่อนนะแล้วจับไว้จับดัมเปียไว้แล้วก็ตีเป็น silhouette อีกตัวนึง ยังไงดีฮะ slow เขาไว้ก่อนแล้วตีไว้ตีไปโอเคมีอีกตัวหนึ่งเป็นแม็กมาแล้วก็มังกี้คิงที่เพิ่งลงมาใหม่อะเราจะทำยังไงดีก่อนตอนนี้เราเหลืออยู่6วิอะโอ้ skill 3ไปก่อน mana หมดสิท่า สาลายสไปโลจีน่าแล้วยังไงฮะ slow ไว้เพิ่ม damage เพิ่มให้ตัวเองก็ได้งงเอางงงเราจะตายไหมเนี่ยจะตายไหมเนี่ยเอางงฮะงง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 งเลือดเหลือ15โดนป้อมตีตาย มีตั้งเยอะยังไม่ตีมาตีฉันเฉย มาตีเราทำไมก็ไม่รู้วะ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ป้อมตั้งเยอะแยะไม่ยอมตีมาตีผมเฉยเลยฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวจะออกเป็นนี่ดีกว่าราฟานะจะได้ <laughs> มีออร่าเท่ๆไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ผมเดาว่ามีนะแล้วก็ได้เลือดได้ status อะไรมาเพิ่มเติมเลยฮะ เดี๋ยวจะลองออกดูวะ มันอาจจะ work ก็ได้นะไม่รู้ว่ามันจะโดน creep หรือเปล่า ulti เราคือ2ตัวนี้ชิ่งไปโดน creep นี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะ
Like a shepherd, I will lead people to a better life.
โอเคก็วาง ขาย วางผสมขายแล้วก็ซื้อมาเป็น
I will.
ซับเดอะมาสเตอร์ค่าเด็ก 2,000 บาทก็จะได้แล้ว
The world lives and dies in a cycle eternally.
โอเคไป ลุย เหมือน mana จะหมดไปฮะตะกี้ใช้
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
skill รัวๆ skill 2นี่ผมว่ากดรัวๆนี่ไม่ work ฮะ
I will bring an end to the
แล้วผมก็ไปชอบไปโลกไปกดมันรัวๆเห็นได้ชัดเลยฮะ skill ใส่ตัวเองแล้วจะทันหรือเปล่าฮะ skill 1ไปจับมันมีใครมาไหมไม่มีใครมาเลยนะ แล้ว skill 2เดินตามฮะโหแล้วมังกี้วิ่งไวอย่างนี้ฮะ จะฆ่าได้หรือเปล่าฮะโหโดน stun ไป2ทีอย่างนี้ไม่ดีแน่นอนนะ
Have no fear.
ตามต่อไม่ได้แล้วอะ โอ้โหแล้วนิมโฟล่ามา
Come again.
จะเอาเหรอเพื่อน เนี่ยวิ่งไวมากเลยอะ combo skill ได้รัวๆเป็น rune refreshment rune แล้วมังกี้คิงผมมีคนติ๊กหลายที่นะ เมื่อแต่กี้แล้วก็ไม่มีใครมาสักคนนะ แล้วเข้ามาแล้วแล้วยังไงต่อจะ stun โดนหรือเปล่า stun โดนนะแต่ว่า
Fear.
ลด speed มังกี้ลงหน่อยก็ดีฮะ ให้ skill 1ใส่มังกี้ไปฮะนี่ปึ๊บ skill 2เนี่ยแล้วก็ ลบเกาะของมังกี้แล้วข้างหลังมาผมก็ต้องถอยแล้วล่ะ ว่ามากันเยอะมากๆอะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โหแล้วข้างบนโดน solo queue แล้วอีกทีเดียวจะตายหรือเปล่าผมวิ่งผิดทางแล้วตอนนี้ถ้าผมวิ่งไปซ้ายผมได้ kill ดัมเปียแล้วแต่ว่าผมเห็น rune กันนะซึ่งผมไม่รู้ว่าดัมเปียเลือดเหลืออยู่แค่ตึงหนึ่ง
Come death.
แล้วถ้าผมวิ่งเข้าไปผมก็จะตายเพิ่มเป็นเพื่อนเขาด้วยอ่ะ เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากๆอะถ้าตะกี้ผมรีบวิ่งไปช่วย ฆ่าดัมเปียก่อนจะ work กว่านี้แต่ว่าน่าเสียดายอะที่แบบว่า ผมเห็นอ้าว warp กลับบ้านซื้อ warp ให้ไว
This is the path.
น่าเสียดายที่ผมไปเห็นไอ้นั่นก่อนอะไปเห็น rune regen ก่อนก็เลยไม่ได้ดูข้างบนนะ
Spring will come again.
ก็เลยพุ่งเป้าไปที่ rune regen ก่อนนั่นเอง
World lives and dies.
แล้วผมจะฆ่ามังกี้คิงได้หรือเปล่าวะ skill 2 skill 1จับไว้โอเคน่าจะฆ่าได้แล้วอย่างนี้โอเค แล้วจะมีใครมาให้ฆ่าอีกหรือเปล่านี่ฮะระหว่างที่เกราะอยู่สังเกตเกราะให้ดีแล้วอย่าเพิ่งกด skill 2เด็ดขาดนะว่าทำให้เราเปลือง mana นั่นเอง โคตรเปลืองแหละ แล้วผมก็ไปกดรัวๆแล้วช่วงแรกอะ
I will.
ก็คือไม่ค่อยได้เล่นนะตัวนี้เคยจับแค่ครั้งถึง2ครั้งแค่นั้นเองนะไม่รู้ว่าเบเฮมอสมี ulti หรือว่าแต่ผมเข้าไปแล้ว เอาเหมือนจะมีแล้วแล้วยังไงดี จับเข้าไปแล้วก็ตายใช่ไหมตายโอเคฮะนี่ฮะเกาะแรงฮะ
I must
The
เกาะเราทำ damage ได้ถึง 60 ต่อวิเลยฮะหลายๆคนชอบอัพเป็น skill 1นำกันนะแต่ผมว่าไม่ work อ่ะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวหรือใครจะชอบอัพก็ไม่ผิดนะอ้าวแล้วเราถึกนะเราถึกเราไม่น่าจะตายง่ายๆหรอกนะเพิ่ม speed ให้ตัวเองเราวิ่งเลยฮะให้ไวเลยนี่ กด skill 2ไว้ฮะเพื่อ แปลง damage เป็น mana ของเรานั่นเองแล้วไป hook creep แล้วยังไงดีฮะ โหผมซวยแล้วแล้วมัน lag ไง โดนยังไงจับไว้โอเค
เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนี่เอ็งบ้าหรือเปล่า
ไม่น่ารอดแล้วครับมังกี้คิงแล้วก็ ซื้อเป็นคาถาฟ้าซึ่ง warp กลับเลยดีกว่ากว่าจะเดินถึงนานแน่นอน นี่จะมีออร่าอะไรเพิ่มมีสายฟ้าอย่างเท่เลยอะเท่ตรงไหน <laughs> ไม่ได้อลังการงานสร้างอะไรขนาดนั้นนะเป็นแค่สายฟ้าธรรมดาธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันแบบ close up อะ close up แบบดูใกล้ๆนะ เฮ้ยเหมือนจะมีออร่าด้วยฮะ เป็นสีแดงแล้วก็มีสายฟ้าซึ่งสีแดงมันเป็นออร่าเพิ่มเลือดจากบ่อน้ำอะไม่ต้องไปสนใจก็เป็นสายฟ้าธรรมดาเนี่ยละ แชนตีก็เหมือนจะมีอะไรมาเพิ่มด้วยนะ <coughs> ไปเลยจะโดน creep ด้วยวะเดี๋ยวผมเช็คกันนะ ถ้าใช้ โดน creep ด้วยวะ
ระวัง
ผมว่ามันน่าจะทำ damage ให้ฮีโร่เป็นเป้าหมายแรกอะถ้าเกิดมี creep กับฮีโร่ยืนติดกัน ไม่ว่าตัวไหนจะใกล้กว่าผมเดาว่ามันน่าจะไปทำ ปฏิกิริยากับ ฮีโร่ก่อนนะอันนี้คือการเดาล้วนๆแล้วยังไงดี เพิ่ม damage เพิ่มวิ่งให้เร็วให้เพื่อนก่อนนะแล้วผมจะเข้าได้หรือเปล่า ไม่เข้าดีกว่าเพราะว่าไม่มีคนมาเลยอะ เข้าไปก็เหมือนจะโดนลุมต่อเนื่องแน่นอนแล้วยังไงมันตามผมนี่แหละมันตามผมมาหรือเปล่า วิ่งรัวๆแล้วเราควรจะเวล16ก่อนนะเพราะว่าอีกนิดเดียวเอง ulti จะได้ใช้แบบ full power ละแล้วยังไงแซนเวจปาไซละสู้หรือเปล่าสู้ด้วยฮะโอ้โหรีบใช้ skill ให้ไวเลยให้ไวเลย ให้ไวเลยฮะจังหวะนี้เราไปช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนก่อนโอเคแล้วก็ดูดมานะ โอเค โอเคนี่ เนี่ย cooldown เหลือ4 วิเองนะตอนนี้โหดมากๆละ ulti ของเราตะกี้ผมรีบใช้ skill 3ไปหน่อยนะ โหแล้วอีกฝ่ายนี้ โหวต concede แล้วแต่ผมว่าเกมยังไม่ขาดเท่าไหร่อะยังพอไหวอยู่นะ อีกทีมหนึ่ง carry ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะนินจานี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อ้าวเจอฮะเจอฮะเจอฮะ
ปะทะตรงนี้
ไม่รู้ว่าระหว่างดูดนี่มันใช้ skill 2ได้ด้วยนะแต่ใช้ skill 3ไม่ได้จะทำให้หลุดจากการดูดทันทีฮะแล้วยังไงต่อดีแล้ว hook โดน hook โดนแล้วยังไงดีอ้าวโดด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 ไปไหน จะโดดไปไหนจ้ามังกี้จ๋า นะเห็นนะมันจะมีแบบ ช่องนะว่ามันใช้ได้ใกล้ตัวไหนที่สุดอะไรประมาณนี้ แต่ลอง test กันนะกด skill 3ไม่ได้แต่ว่ากด skill 2ได้ฮะตะกี้ผมลองนะ จากการดูดเข้าไปฮะโอเค ลองไปหัดเล่นกันดูได้ฮะ item ต่อไปผมออกนี่ดีกว่านะเป็นไอคอนนะ จะได้เอามาเพิ่มเลือดตัวเองฮะเพิ่ม mana ตัวเองแต่ว่าใครจะออกเป็นพวกนี้ก็ได้นะเฮกหรือว่าเบดเมลหรือว่าโลบ็อกก็ไม่ผิดเหมือนกันนะ เพราะมันก็ช่วยทีมได้พอสมควรเลยฮะ โอเค
Fair world for too long.
เหมือนเพื่อนจะเรียกไปตีคอง แต่วิ่งออกต้องวิ่งออกทางเนี้ยซึ่งมันเสี่ยงอยู่นะ ใจเย็นนะ
This is the path.
นี่ เลือด 2,100 ไม่ธรรมดา skill 3ตอนนี้เราก็สามารถใช้ได้รัวๆเลยแล้วยังไงต่อดีฮะ ยังไงต่อดีฮะ ต้องเข้าแดมเปียเนี่ยฮะใช้ skill 2ได้อ้าว โหเราถึกมากแล้วตอนนี้เราถึกมากแล้วตอนนี้เราแม็กวัดเข้ามายังไงดี ดูตรงนี้ฮะอย่าเพิ่งใช้ skill วะดูตรงนี้ไว้ให้ดีแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ skill 1ไป skill 2ไป skill 2อีกทีหมดแล้วหมดพอดีเดินยืนรอฮะยืนรอ ยืนรอแล้วก็ตีมันโอเค ผมมันจะมีดัตนะฮะแซนเวจพกดัตไว้ด้วย
Do not prolong
โหยังไงดียังไงดีเหลือนินจาอีกตัวนึงฮะเหลือนินจาอีกตัวนึงยังไงดีโอเค โหก็ได้ genocide เลยฝ่ายก็ concede ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กินนิ่มๆเลย
สำหรับฮีโร่ electrician นี่ก็เล่นประมาณเนี้ยละลองไปฝึกเล่นกันดูได้นะ ลืมมันไปฮะสำหรับการที่อัพ skill 1นำนะแต่ว่า
I will bring an end to the suffering.
อัพ skill 1นำ ก็ได้นะสมมติเรามาเป็นทีมเราไม่ได้มาเล่นเป็นตัวทำเกมเราเป็นตัว เดิน gank ทั้งเกมอะไรประมาณนี้ก็เป็น skill 1นำก็ได้ฮะมันจะได้แบบ ดึงให้เพื่อนตีได้นานๆนะแต่ว่าอันนี้ผมเล่นเป็น damage แล้วก็เน้นกดเลนะ ก็ลองไปหัดเล่นกันดูได้ครับก็แค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับที่รับชมกันนะก็
Hear you.
ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์ได้แล้วมีอะไรก็ comment กันมาได้ครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม
No fear.
คลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับบายจ้าบายจ้าบ๊ายบายนี่ฮะปึ้ง บ๊ายบาย